นี้นะคะเราก็จะมาเล่น Roblox Map Power Offer นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาในธีมที่น่ารักน่ารักน่ารักนะคะ แต่เน็ตไม่ค่อยมา ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกัน จุด มันไม่มีเวลาให้หรอ มันไม่มีเวลาให้หรอ เออเฮ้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 อไม่ว้าว โอ้โห เริ่มใหม่เลย โอ้ไม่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 ทุกคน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  อ่ะก็เกิดใหม่แล้วนะมาอยู่ตรงเนี้ยเพิ่งเล่นเสร็จ ว้าโอ๊ยเกือบตกเกือบตก แป๊บนึงนะทุกคนคันอะ ใครเป็นโรคมือเท้าเปล่าบ้างยกมือ เรานะคะเราเป็นโรคมือเท้าเปล่าก็คันไปเรื่อยอะ เนี่ยเวลาหยุดเราจะชอบคันทุกที อืมไม่ลืมไปลืมไปลืมไปว่าห้ามโดน เรานึกว่าโดนนิดเดียวแล้วมันจะไม่เป็นอะไรแต่สุดท้ายคือ ดึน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  อุ๊ยใครยืนอยู่ตรงนั้นอะ เบคอนแกก็ไปสิ จะไปยืนแอ่งอ้อยอยู่ตรงนี้ทำไม ใครรู้จักคำว่าแอ่งอ้อยบ้างว้า โอ้ไม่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 ไอสปริงนี่จะทำให้ฉันตกไปเรื่อยเลยเอือนั่นไง พูดไม่ยังไม่ทันขาดคำ โอเคไอเบคอนไม่ไปล่ะ เธอไม่ไปโอ๊ย เป็นไรวะ เราจะไปตรงไหนอะแล้วเราจะไปตรงไหน ถ้าไปตรงนี้มันก็ตายอะดิยัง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 ไม่ได้ มันต้องกระโดดมากเดี๋ยวมันตก เบคอนแกก็มาสิจ๊ะ ยืนแอ่งแม่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำไมอ่ะทำไมยืนแอ่ง อยู่ตรงนั้น วะ แอ่นแม่นแม่นม่อนแม่นคำหมีคำหมัน โอ้โห ใครจะไปทำได้ ไม่มีจุดสิ้นสุดเลย ว่าร้านค้ามีอะไรบ้าง เว้ย ชิมิชิมิจะบาจะบาตูบีตูบิสตาร์ ลองดูดิ อุ๊ยโอเคโอเคได้เลยได้เลย บืนอะบืนอะบืนอะบืนอย่ามาแซงอย่ามาแซงอีนี่เจ๊ แกกล้าจะมาแซงเหรอ ฝันไปเหอะไอ้พวกไม่มี Robux เฮ้ ล้อคนอื่นไปเรื่อย ตัวเองก็ไม่มี Robux นี่นาเหลือแค่สอง Robux เองอะ มันไม่มีจุดสิ้นสุดใช่ปะเนี่ย ขอโทษลืมกระโดด มัวแต่คัน คันไปเรื่อย ไอ้ใครพูดเมื่อกี้ เออเออโอ๊ย ว้า มีใครเคยเล่นแบบนี้บ้างไหมคอมเมนต์มาหน่อย มาเล่นโอ๊ย โอ๊ย นี่ก็เกมกระตุกจริงๆเลยเนาะ มันยังมีคนตามอยู่อะ คนลองดู เว้ยไอ้นี่ ทำฉันตกเลย มันมาทางนี้จะไปอะไรทางนู้น โอ๊ย โอ๊ยไอ้นี่ ใจลงไปทำไมถามก่อน เขาให้ขึ้น เขาไม่ได้ให้ลง แล้วมันไม่มีจุดสิ้นสุดอ๋อโอ้ ขนาดนี้น่าจะไม่มีแล้วมั้ง ออกแมปค่ะ ก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ โอ้ยใครแกเข้าฮะฮะ มันต้องมาเริ่มใหม่นะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่า จะไม่มีจุดสิ้นสุด นะเออใช่ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นอะไรดีอ่ะ <laughs> เล่นอันอันไหนวะ <laughs> อันนี้แล้วกัน อันนี้น่าจะได้นะ เพราะว่าเคยเล่นอยู่ สนุกมาก ทุกคนเคยเล่นไหมคะ หน้าไม่มาหน้าสีเทาอ่ะอุ้ยน่ากลัว ขอบคุณเพื่อน ที่ ปืน ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้แล้วค่ะ เพื่อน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 ดูนะเพื่อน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 ดูนะ ปืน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 ไอ้เพื่อน เพื่อนแย่ ฉันต้องมาเริ่มใหม่เลยเนี่ยโอ้ยอีคนวิ่งเร็วมันก็จะอวดไปเรื่อยนะอวยมาก ลืม